ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้จะได้มาเปิดถ่านให้เบิ่งนะครับ เตานี่เป็นเตาที่ว่าเอาทรายใส่ลงไปในก้นถังนะครับ การเผากะบ่มีปฏิกิริยาอิหยังมากมายนะครับ กับปกตินะครับ ผมสังเกตเบิ่งนะครับ กะเผาไปแบบคือทุกๆครั้งนะครับ แต่กะที่ว่าคิดว่ามันคายแก๊สเร็วนั่นกะ มันกะ 30 นาทีนะครับ ผมเผานะครับ คายแก๊ส แล้วทีนี้ผมก็รอเบิ่งว่ามันสิเร็วขึ้นบ่จั่งซี้นะครับ แต่ว่าเตานี่ผมก็อบมาอบก่อนนะครับ อบทุกครั้งนะครับ เวลาสิเผา ก็ได้มาเปิดเบิ่งถ่านนะครับ ละลาย ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ ที่แรกว่ามันสิซ่อยการปิดก้นถัง กะแก๊สกะไหลออกคือเก่าครับ แฮงดันแฮงนะครับ ถ่านก็สวยงามครับ โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ ไหม้เบิดนะครับ ฝุ่น เดี๋ยวผมสิเก็บถ่านให้ลูกค้า ตอนนี้ลูกค้าก็ต้องการถ่านนะครับ เพราะว่าฤดูนี้เป็นฤดูที่ว่าถ่านขายดีนะครับ แล้วก็ผลิตบ่ทันนะครับ เดี๋ยวผมก็ได้เก็บถ่านนะครับ จะเก็บถ่านแล้วก็ไปส่งลูกค้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ